ต้อย ไม่มัดไม่ได้ เป็นผู้ต้องหา โซ่และใหญ่ ต้องใช้โซ่มัด อืม ผู้ต้องหาเพราะอะไร นี่ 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 หงอยแล้วนี่ อันนี้ก็ต้องมัด ไม่มัดไม่ได้ มัดไอ้นู่นปล่อยไอ้นี่ ไอ้นี่ก็เดินไปหาไอ้นู่น ไอ้นู่นก็ตี ก็เลยต้องมัด อืม นี่ ตัวหนึ่ง นู่น อีกตัวหนึ่ง นี่ ไอ้ต้อยตีจนงอมหมดแล้ว ถอนขนข้างหลังมันจนหมดแล้วเนี่ย ไม่มัดไม่ได้ เดี๋ยวตาย ก็เลยต้องมัดหมดเลยสามตัว เพราะว่ามันมีตัวผู้อยู่สามตัว ตัวผู้ใหญ่ โอ้โห เก่งเกิน อันนี้ก็ไก่สองปีละ อันนู้นก็ไก่ได้ประมาณปีหนึ่ง ไอ้นนเพิ่งขึ้นหนุ่ม ตี ไก่ ไก่แก่ โอ้ เดี๋ยวตี เดี๋ยวตีปล่อยไม่ได้ ลุมตีกันอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวตายหมด เลยต้องมัดไว้ ถ้าไม่มัดเดี๋ยวตายหมด ไปละ แค่นี้ล่ะ